สวัสดีค่ะ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วย โอ้กล้วยใหญ่มากค่ะ ในช่วงสุขใจวิถีไทยวันนี้นะคะส้มพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ มาดูกล้วยเครือยักษ์โชควิเชียรเขามาแบบโชคช่วย จะเป็นยังไงนั้น ตามส้มแขะไปเลยค่ะเพราะกล้วยมันใหญ่ใหญ่โอ้ยกล้วยใหญ่กล้วยยักษ์กล้วยยักษ์ส้มแคะมาแล้วค่ะ
ส้มมาถึงปุ๊บก็เจอกล้วยไม้ อ้าวผิด ไม่ผิดค่ะ เพราะพี่เชียนบอกว่าปลูกกล้วยเครือยักษ์เป็นพืชเสริมเหมือนรายได้เสริมค่ะ ที่สำคัญทำกำไรไม่เคยขาดทุนเลย ตอนนี้ส้มได้เห็นกล้วยยักษ์สมใจได้เห็นว่ามันยักษ์สมชื่อ พี่เชียนบอกว่ายักษ์สุดที่เคยได้มาตัวก็จะใหญ่คนซะอีก แถมยังมีเทคนิคการปลูกให้ได้กำไร3 เท่าอีก ต้องรีบถามตะลุดนี้ละค่ะ
หลุมหนึ่งหลุมเนี่ยได้ต้นกล้วย3ต้นค่ะคุณผู้ชม
3 ต้นครับ
ได้กำไร
3 เท่าครับ
3 เท่าโอ้ยทำยังไงคะ
ก็ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูเลยเป็นตัวอย่างเลยครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ในเมื่อเราขุดหลุมได้หลุมละ
ค่ะ
50 เซนก็คือประมาณ1
ค่ะ
ศอกแล้วก็ลึก50ครับ
อืม
ทีนี้เราก็ลองก้นหลุมด้วยพวก อินทรีย์วัตถุคือไม่ใช่ปุ๋ยเพื่อปรับสภาพดิน
ค่ะ อ๋อแบบสภาพดินนะคะ
ก็ ลองก้นหลุมไปประมาณสัก1-2 กำมืออะไรเงี้ยแค่นี้
อ๋อค่ะค่ะ
จุดสังเกตเราคือให้ดูคือด้านนี้เป็นด้านแผลที่ขุดจากต้นแม่
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องหัน ด้านโค้ง
อ๋อ
เอาออกขอบหลุม
โอเคค่ะพร้อม
เอา ด้านแผลเข้าด้านในหันหน้าชนกัน
ถูกไหมคะพี่
ใช่เนี่ยคือวางตำแหน่งด้านนี้เลยนั่นแหละ
โอ้ยพี่มันง่ายอย่างเงี้ยแค่ขุดหลุมใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใช่ มัน
คุณผู้ชมขุดหลุมนะ50เซนความกว้างแล้วก็ความลึกเนี่ยก็แค่50
ครับ
ขุดแล้วก็เนี่ยโกกโบกเลยนะ ก็หลังจากที่เราปลูกตัวนี้ในสวนนี้ทั้งหมดจำนวน
ครับ ครับ
กี่ไร่คะพี่
6 ไร่ครับ
โอ้ใหญ่มากเลย
6 ไร่
คือพี่การันตีเลยว่าเหมือนว่าถ้าปลูกกล้วยเนี่ยไม่มีขาดทุนแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตัวที่เพิ่ม
ครับ ไม่มีครับ ไม่มีรับรองว่าปลูกกล้วยไม่ขาดทุนมีแต่กำไรมีแต่รายได้เข้า
มี
ครอบครัวตลอด
ครอบครัวตลอดนะคะแล้วพี่บริหารดูแลยังไงคะเนี่ยมันก็ใหญ่นะพี่
ครับ ก็ใหญ่ก็
ใช้ปลูกไงครึ่งหนึ่งเป็นกล้วยครึ่งหนึ่งเป็นมะนาวหรือเปล่า
คือปลูกพร้อมกันเลย กล้วยจะอยู่2แถบมะนาวอยู่กลางอาศัยร่มเงาจากกล้วย
โอ้ยเป็นเพื่อนกัน
ครับ ครับ
คุณผู้ชมง่ายมากเลยได้ทั้งกล้วยแล้วก็ได้ทั้งมะนาวแล้วก็ได้ทั้งส้ม
<laughs>
หลุมหนึ่งปลูกได้ 3 ต้น ก็แปลว่าปลูก 1 ไร่เหมือนกับเราได้ 3 ไร่กำไร 3 เท่า ฉลาดจริง ๆ ค่ะ ที่นี่ปลูกอยู่ 6 ไร่เอาหน่อกล้วยในสวนมาปลูกห่างกันต้นละ 4 เมตร หลุมหนึ่งปลูกได้ 3 ต้นสลับคั่นกลางด้วยมะนาว ครบ 3 ปีก็ตัดกล้วยทิ้ง เพราะว่าอยู่ได้แค่นี้ ระหว่างรอหน่อกล้วยก็เพาะพันธุ์กล้วยช่องเชียนขายอีก ยังมีรายได้หลักจากมะนาวอยู่แล้ว โดยจะมีคนมาซื้อกล้วยเครือยักษ์ถึงสวน ขายส่งในราคาหวีละ 20-25 บาทค่ะ
แล้วก็ปลูกหลุมละ3ต้น หลังจากปลูกแล้วก็ดูแลใจใส่ รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขา บ้าง คือเราอย่าทิ้งอย่าขว้างเขา แล้วในเมื่อเราปลูกไปแล้ว ประมาณอดใจรอประมาณปีเศษๆกล้วยก็จะตกผลผลิตลงมา มันก็จะมีรายได้ให้เราทุกเดือนทุกเดือน เดี๋ยวเราก็ปลดหนี้ได้เองเนี่ย และในเมื่อเราอยากจะได้กล้วยยักษ์เราก็เติมปุ๋ยเติมอะไรไปเรื่อยรดน้ำไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็ได้กล้วยยักษ์
คุณผู้ชมคะ กล้วยเครือยักษ์ชมเชียงก็คือกล้วยน้ำว้าบ้านๆของเรานี่เองค่ะ โดยลงทุน 1 ไร่ใช้หน่วยกล้วยจำนวน 240 ต้น ลงทุนครั้งเดียวเดือนแรก12,000ต่อไร่ ผ่านไป 1 ปีมันจะคุ้มคุ้มอ๋อ ที่สำคัญที่บอกว่ากล้วยเครือยักษ์ชมวิเชียรมากับโชคช่วย ก็ตรงที่ช่วยปลดหนี้เป็นล้านได้อย่างกล้วยๆนี่เอง
คุณผู้ชมคะ มีความหวังในการปลดหนี้แล้วค่ะ ต้องบอกว่ากล้วยนะคะ ถือว่าเป็นการปลูกแบบว่าเป็นพืชเสริม เสริมสักเดือนละหมื่นนะคะ ปีหนึ่งก็แสนกว่าๆโอ้ย2-3 ปีก็ปลดหนี้สบายเลยค่ะ โอ้ยมีความสุขจังเลยค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้ม